อยู่ที่ประมาณ
เอ้ยไม่ใช่
3.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
แดงดำเนาะ
อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าใหญ่
อาจจะหน้าใหม่ในช่องแดงดำนะคะเพิ่งจะแบบว่ามาไลฟ์นะคะแต่ว่าทาง TikTok ก็คือเจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็ถ้าใครชอบนะคะชอบหรือว่า
จริงๆ 3.8 ล้านล้านเนี่ย ใหญ่กว่าประเทศที่คนพูดถึงมากๆอย่างอินเดียซะอีกนะคะ พื้นที่เองก็มีพื้นที่มาก
กดติดตามโค้ชหนิงไว้ได้ถ้าใครนิยมชมชอบกันหรือนะคะอยากให้ดูแลเรื่องการวางแผนชีวิตกันเนี่ยก็ติดตามช่องโค้ชหนิงเอาไว้ได้นะคะติดตามช่องโค้ชหนิงเอาไว้ได้นะคะช่องโค้ชหนิงก็คือจะเป็นช่อง โค้ชหนิงนะคะ Thai Life Fit นะคะเพราะว่า เราอยากให้คุณมีความฟิตทั้งเรื่องนะคะการเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะอ่ะวันนี้มาท่าง่ายๆท่าง่ายๆนะคะท่าง่ายๆที่แบบว่า ทำตอนเช้านะคะทำตอนเช้านะคะเวลากางขานะคะก็จะ กางขาระดับ หัวไหล่นะคะเราจะกางขาระดับหัวไหล่นะเวลาเราทำท่าอะไรก็ตามนะคะหลักๆคือเราจะกางขาระดับหัวไหล่เท่านี้เนาะเท่านี้เท่านี้นะคะแล้วก็ ท่าง่ายๆเลยนะที่โค้ชหนิงก็คือจะทำทุกวันทำทุกเช้านะคะในการที่จะบริหารนะคะสุขภาพนะคะก็คือนี้เลย ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็เทคนิคคือการที่เราเกร็งหน้าท้องนะคะ การที่เราเกร็งหน้าท้องเนี่ยคือมันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยนะคะ มีความกระชับด้วยนะคะนอกจากเราจะ ยกขาแล้วอ่ะ 2 3นะคะ4 5 6 7 8 9ค่ะ10อ่ะ ข้างนี้ด้วยนะคะเวลาทำคือทำทั้งสองข้างนะคือมันจะได้ balance เท่ากันนะคะ1 2นะคะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็หายใจปกตินะคะ4 5 6 7 8 9ค่ะ10อ่ะ ทำข้างละ10พอนะคะถ้าใครอยากแบบ ตอนเช้า ก็ นอนตื่นเร็วหน่อยนะคะนอนตื่นเร็วหน่อยทำไมถึงแบบว่าถึงได้ทำตอนเช้านะมีเวลาแล้วก็เราก็ลองจัดสรรดูนะคะสัก5นาที10นาทีได้หมดนะ หลักของมันคืออะไร หลักของมันคือการทำประจำนะคะ <coughs> หลักของการ ออกกำลังกายนะคะคือการที่คุณทำประจำ ไม่ว่านะคะคุณจะทำระยะเวลาไม่นานจะ5นาที10นาทีนะคะคือได้หมดนะคือไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องทำเฮ้ยครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเพื่อที่จะให้ร่างกายมันเบิร์นไม่จำเป็นนะคะ